เอาตั้งแต่พอทุกข์มาเผชิญกับชีวิตอะตั้งแต่วันนั้นอะแล้วปฏิบัติมายังไงรับเครื่องมืออะไรจากพระอาจารย์เอามาใช้ในชีวิตบ้างคะ
หลังจากที่ทุกข์จากสามีเสียนะคะ โดยที่ว่าก่อนหน้านั้นเราปฏิบัติอยู่แล้วนะคะแต่ยังไม่มีพุทโธเมนาโถ จะ ตอนนั้นพระรัตนตรัยจะแนบจิตทั้งที่กล่าวคำว่าข้าพเจ้าระลึกถึงพระพุทธเจ้ากับทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งกำจัดภัยได้จริง อันนี้มัน อ๋อเรารู้ว่าอ๋อมันกำจัดภัยได้จริงคือที่พึ่งของเราจริงๆอะค่ะ แต่ตอนนั้นก็ชะล่าใจหยุดทำมั่งไม่ทำมั่งจนกระทั่งมาสูญเสีย ทีนี้เอาละทุกข์จะทำยังไง มันทุกข์มากอะค่ะ แต่ก็อันนี้แหละพื้นฐานของที่เรายึดพึ่งพระรัตนตรัยว่ามันกำจัดภัยได้จริงก็เลยว่าก็เรียนรู้ทีนี้ค่ะก็ ถามพระอาจารย์ว่าพระอาจารย์มันทุกข์มากจริงๆอยากให้พระอาจารย์เอาทุกข์ออกจากใจให้ ก็ถามว่าจะทำยังไงต่อพระอาจารย์บอกว่า ให้กำหนดรู้ทุกข์รู้สมุทัยไปด้วย งงค่ะ <laughs> งงเพราะว่าแค่นี้จริงเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ทีนี้ พอกลับถึงบ้านก็มาถามว่ากำหนดรู้ทุกข์เพราะทุกข์มันบีบคั้นใช่ไหมคะ ก็เริ่มดูแหละเพราะว่าที่เรามีพระรัตนตรัยแนบจิตมันเป็นสติให้เราแยกแยะค่ะว่า ทุกข์เนี่ยมันมาได้ยังไงก็จะดูมันจะลัดมาที่ ดูขันธ์ห้าเกิดดับเลยค่ะแยกขันธ์ห้าเลยเพราะว่าขั้นตอนท่องธาตุหรือแยกธาตุแยกขันธ์อะไรเราทำมาพอประมาณหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้พอทุกข์เกิดขึ้นปุ๊บทีนี้มันจะเป็นแยกแล้วว่าไอ้ความทุกข์เนี่ยมันมาจากไหน พอคิดได้ตอน
ลองแยกเป็นตัวอย่างให้ท่าน ผู้ปฏิบัติฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะพอเราคิดได้ว่าเราเคยอยู่กับสามีอย่างเงี้ยเรามีความสุขอะไรเงี้ยแต่ทำไมตอนเนี้ยมันมีความทุกข์เราก็คิดว่าเราก็รู้แล้วว่าอ๋อความคิดมันเกิดจากความคิดก็ไอ้ที่เราคิดไงเราไม่ได้ยอมรับความจริงว่า สูญเสียน่ะมันต้องเป็นทุกข์ แล้วก็มาแยกแล้วว่าอ้าวถ้ามันมีแต่ความคิด ทำไมเราทุกข์ได้ คิดก็สักแต่ว่าคิดไม่ใช่เหรอมันต้องมีอย่างอื่น ก็มาดูว่าอ๋อเราจำได้นี่ว่า เคยอยู่ด้วยกันมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วตอนเนี้ยมันไม่ได้อยู่ แล้วก็มันเป็นความจำที่เราอยากให้ความจำนั้นอะมาอยู่ณปัจจุบันมันก็เลยทุกข์มันก็เลยแยกอย่างเงี้ยค่ะแยกแค่สองขันธ์ค่ะ
ความคิดกับความจำ
ใช่ค่ะ
คือคิดปรุงขึ้นมาแล้วจำได้แล้วเราเห็นสมุทัยที่แนบมากับความจำนั้นเพราะว่าเราจำว่าเขาไม่อยู่เราเคยจำว่าเขาอยู่วันนี้เราเลยอยากให้เขายังอยู่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไอ้ตัวนี้แหละเห็นไหมคะที่เราเห็นทุกสมุทัยอยู่ค่ะ
ค่ะ ทีนี้ก็แยกไปเรื่อยๆค่ะพอมันผุดเกิดขึ้นบีบคั้นแล้วก็ดูอ๋อความคิดมาอีกแล้วแล้วก็มันมีความจำ แล้วทีนี้ มันจะเลยไปที่เอ้าถ้ามันมีแค่สองขันธ์เนี้ย แล้วที่พระอาจารย์บอกว่าขันธ์ห้ามันเกิดดับพร้อมกันแล้วมันเกิดดับยังไง ด้วยที่ว่าเราท่องธาตุกรรมฐานสี่กับพิจารณากายนะคะ อยู่แล้วเราก็บอกว่าอ๋อ มันอาศัยกันเกิด มันอาศัยกันเกิดมันเป็นแบบนี้ไป อนุโลมเลยค่ะทีนี้เพราะว่ามันทุกข์มันบีบคั้นมากแล้ว มันก็จะเกิดความรู้ว่าเราพิจารณาแค่สองขันธ์แล้วมัน ไอ้ที่พ่วงมาก็คือเอ้าเรารับรู้แล้วนี่ว่าเราเป็นทุกข์ เอาแล้วเราก็รู้สึกสุขทุกข์ในนั้นมันก็เป็นเวทนาขันธ์ทีนี้ก็ทำอย่างนี้อยู่เรื่อยๆค่ะมันทุกข์อยู่อย่างเงี้ย24 ชั่วโมงมันก็เลยเป็นกรรมฐานที่ให้เรา ใช่ใช่ค่ะดูติดต่อเนื่อง
ติดต่อเนื่องนี่สำคัญที่สุดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ คืออย่างอื่นไม่ค่อยได้ดูเลยค่ะดูอันเนี้ยแล้วทีนี้มันต่อเนื่องเราไม่รู้ว่ามันต่อเนื่องยังไงเพราะเราดูอยู่แยกอยู่ จนความรู้มันเกิดขึ้นว่าอ๋อขันธ์ห้ามันเกิดดับพร้อมกันอย่างนี้นี่เองพอเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ มันเกิดขึ้นพร้อมกันมันอาศัยรูปอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นอนุโลมญาณที่เราคอยตามไปเลยว่าอ๋อขันธ์ห้าเกิดดับอย่างนี้แล้ว อริยสัจสี่อธิบายด้วยเลยค่ะว่าการที่เราเห็นขันธ์ห้าเกิดขึ้นพร้อมกันแล้วก็ดับไปพร้อมกันเนี่ย อริยสัจสี่ก็ตามมามันอธิบายเองเลยค่ะไม่เคยอธิบายคำว่าทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคในการปฏิบัติเลยแต่ มันมาเองค่ะ ว่าอ๋อที่เรารู้แล้วเนี่ยว่าไอ้ความอยากที่เราอยากจะให้เขาอยู่ไม่อยากให้เขาตาย อันนี้คือ สมุทัย คือเรารู้ว่ามาเป็นทุกข์แล้วเราเห็นว่าความอยากเนี้ยคือเหตุของทุกข์ก็ดับไปเราก็เลยรู้ว่าอ๋อมันดับไปเหตุของทุกข์เราได้ดับไปแล้วมันเป็นมรรค อันนี้แหละที่เราที่จะเจริญขึ้น ทีนี้ค่ะมันเร็วมากเลยค่ะคุณง้อเพราะว่าเจริญทั้งวัน24 ชั่วโมงเพราะว่าทุกข์มันบีบคั้นอยู่งั้นนะคะ แล้ว วันหนึ่งมันเป็นมรรคโดยอัตโนมัติทีนี้ค่ะพอมันผุดเกิดขึ้นมามันเป็นมรรคอัตโนมัติเรารู้เลยว่า ผุดเกิดขึ้นปุ๊บมันเป็นมรรคเลย ทีนี้เรารู้เลยว่าเราต้องเจริญความเห็นเนี้ยเกิดห้าของขันธ์เกิดดับของขันธ์ห้าเนี้ยไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นอริยสัจสี่ที่อธิบายในนั้นไปในตัว
ก็คือพอทุกครั้งพอหลังถึงจุดที่เป็นอัตโนมัติแค่ความทุกข์ผุดเกิดปุ๊บมรรคก็เกิดขึ้นตามอย่างนั้นเลยก็คือตอนนั้นอริยสัจสี่เขามรรคเขาเริ่มหมุนละเขาเริ่มทำงานของเขาแล้ว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะ
แล้วเขาทำงานเองเราไม่รู้เลยค่ะ พอคิดปุ๊บขึ้นมาเรารู้แล้วนี่ว่าขันธ์ห้ามันเกิดดับพร้อมกันมันเป็นมรรคแล้วมันเจริญของมันอย่างนี้อย่างนี้ ไปเรื่อยๆค่ะมันทำงานเองของมันค่ะ
จนถึงวันหนึ่งที่ความรู้มันพร้อมมันก็ให้ความรู้เรา
ใช่ค่ะเราไม่ได้ตั้งหลักเลยว่าที่เราจะเจริญไปอย่างเงี้ยมันจะไปเกิดดับยังไงมันจะดับอะไรยังไงมันอยู่เหนือเจตนาจริงๆค่ะเพียงแค่ว่าเรา
อืม
แยกอย่างเงี้ยค่ะไปเรื่อยๆว่าสมมติความทุกข์ที่คิดได้ว่าสามีเสียไปแล้วนะ เกิดขึ้นเนี่ย มันจะเป็น ขันธ์ห้าเกิดดับพร้อมกัน
อืม
คือในกระบวนการการทำอะค่ะพระอาจารย์หรือใครที่เคยใช้อะไร รายละเอียดน่ะมันเหมือนกันค่ะคุณเงาะมันเหมือนกันค่ะแต่ทีนี้ของบุษบาเองที่มันเร็วคือทุกมันอยู่24ชั่วโมงที่มันบีบคั้นหนักๆค่ะ
อืม อืม อืม
มันก็เลยไปไวแบบพรวดเดียวอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ